สวัสดีครับตาชัยยายสายครับกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่ถิ่นคนดีศรีถนนชัย โบราณแหล่งกำเนิดมะขามหวาน พระโรจน์ไผ่ใหญ่ กราบไหว้หลวงพ่อเกษมศรีมา สมวัดป่าวิเวก อเนกค่าคุณธรรมเป็นคำขวัญของอำเภอม่วง 30 นะครับ วันนี้ตาชัยและยายสายครับเดินทางมุ่งหน้านะครับ แต่เช้าตรู่ครับเพื่อที่จะไปกราบไหว้ ขอพรครับที่หอพระไตรนะครับ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นวัดที่สวยสดงดงามครับ มีหอไตรอยู่กลางแม่น้ำนะครับ วัดหนองหลักนะครับ เดิมมีชื่อว่านะครับ วัดธรรมรังสีตั้งอยู่เลขที่ 135 หมู่ที่ 9 ครับตำบลเหล่าบกอำเภอม่วง 30 จังหวัด อุบลราชธานีครับ สังกัดมหานิกายนะครับ อยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 10 ครับยาสายครับ และต่อมานะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อวัดนะครับ เป็นวัดหนองหลักตามชื่อหมู่บ้านนะครับ เป็นวัดที่มีความ สวยงามและมีชื่อเสียงโด่งดังมากครับ ในอดีตมีพระภิกษุสามเณรครับ เดินทางเข้ามาเล่าเรียนเป็น จำนวนมากนะครับ ชม แล้วก็แนะนำท่านผู้ชมครับ เข้ามาชมความงามของหอไตรกลางน้ำนะครับกราบไหว้ขอพรพระพุทธศรีมงคลโสติชัยนะครับ ที่วัดหนองหลักครับ รวมเจ้าวาดภายในวัดนะครับ มีตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด 8 รูปนะครับ รูปที่1ครับก็คือยาคูบุตรดาครับ พระครูแล้วที่2พระครูคำจันทร์ครับที่3คือยาคูจันทร์นะครับ ลำดับที่4คือยาคูเงินครับลำดับที่5พระอุปชาบุตรดีครับ แล้วก็พระครูอัครธรรมวิจารณ์นะครับ แล้วก็องค์ที่7นะครับคือพระครูปริยัติยานุสิทธิ์ครับแล้วก็องค์ปัจจุบันคือองค์ที่8ครับคือพระครูศรีธรรมวิบูลย์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอม่วง 30 ในปัจจุบันครับ เดี๋ยวจะสายจะพาเดินเข้าไปชมหอไตรบริเวณกลางน้ำนะครับ เพื่อจะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ หอไตรปิฎกนะครับ หรือหลักคำจันทร์ที่วัดหนองหลักครับ มีความเป็นมากล่าวคือมีเรื่องเล่าขานนะครับ จากผู้เฒ่าในอดีตว่าบริเวณหนองสิมครับ หรือหอไตรในปัจจุบันครับ เคยมีมาก่อนนะครับ และต่อมาได้พังลงครับ ตามกาลเวลาต่อมาหลวงพ่อพระครูนะครับ หรือเจ้าวาดองค์ปัจจุบันครับ ได้ นำชาวบ้านครับหนองหลักนะครับ เข้ามาสร้างหอไตรใหม่นะครับ ในพื้นที่สระน้ำกว้าง 60 เมตรครับ ยาว 80 เมตรนะครับ ดูความสวยสดงดงามครับ แล้วก็หอพระไตรปิฎกครับ หรือหลักนะครับที่วัดหนองหลักครับ ได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 8 มกราคมนะครับ 2548 ครับ แล้วก็ได้หล่อพระประธานนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ 2560 อัญเชิญประดิษฐานและทำพิธีฉลองสมโภชนะครับ เป็นเวลา 45 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับ ถึงวันที่ 15 เมษายน ดูความสวยงามภายในวัดหนองหลักนะครับ ที่สวยสดงดงามครับ แล้วก็มีองค์พญานาคราชนะครับ ลายล้อมหอพระไตรนะครับ ที่สวยสดงดงามครับ ลายล้อมเป็นจำนวนหลายองค์ครับ ทั้งสี่และลักษณะ3มุมนะครับ ที่มีลายล้อมองค์พระไตรปิฎกนะครับ ที่ วัด หนองหลักนะครับที่สวยสดงดงามครับเป็นงานประติมากรรมนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้สรรสร้างงานเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะให้พุทธศาสนิกชนนะครับเข้าไปกราบไหว้บูชาขอพรที่หอ พระไตรปิฎกนะครับที่สวยสดงดงามอยู่บริเวณกลางสระน้ำใหญ่นะครับของทางวัดนะครับ ความสวยงามเหล่านี้ครับสรรสร้างขึ้นด้วย ปฏิปทาของหลวงพ่อนะครับท่านได้นำ ชาวบ้านนะครับได้สร้างงานเหล่านี้ขึ้นบริเวณสระน้ำนะครับเป็นหอไตรใหม่นะครับที่สวยสดงดงามครับ แล้วก็ภายในวัดดูร่มรื่นครับท่ามกลางแมกไม้และก็เสียงนกครับที่เข้ามาหลบชายคาที่วัดนะครับ ครับยายส่ายดูความงามขององค์พญานาคราชครับที่เป็นงานประติมากรรมที่สวยสดงดงามมากครับบริเวณทางเข้านะครับ ของหอพระไตรปิฎกนะครับ บริเวณกลางสระน้ำใหญ่นะครับของวัดบ้านหนองหลักนะครับ สวยงามจริงๆครับดูองค์พญานาคราชครับที่สวยสดงดงามนะครับ มีทางเดินเข้าบริเวณหอพระไตรครับจำนวน2ทางครับก็คือบริเวณทางเข้าด้านข้างนะครับของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ2องค์ที่ยืนอยู่บริเวณทางเข้านะครับอีกมุมหนึ่งก็คือเดินเข้ามาจากทางเข้าภายในวัดนะครับจากหมู่บ้านเข้ามานะครับ ดูความสวยสดงดงามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับท่านได้สรรสร้างงานเหล่านี้ขึ้นมาครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับ ได้เข้าไปกราบไหว้บูชาพระไตรปิฎกภายในสระน้ำนะครับที่สวยสดงดงามโดยมีองค์พญานาคราชครับที่เฝ้า ปกปักรักษานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัว พระไตรปิฎกกลางสระน้ำใหญ่ครับดูความสวยงามขององค์พญานาคราชครับที่เลี้ยวรถนะครับ ตามแนวสะพานนะครับที่สวยสดงดงามครับมีหลายองค์ครับจากสายตาที่ตาชัยดูก็คิดว่าประมาณ10 กว่านะครับองค์นะครับที่สวยสดงดงามมากครับ รอบบริเวณหอพระไตรครับเหมือนกับลักษณะการปกป้องพระไตรปิฎกนะครับที่อยู่กลางสระน้ำของวัดบ้านหนองหลักนะครับ ดูความสวยสดงดงามของ องค์ปู่ครับเลี้ยวรถนะครับเฝ้าหอพระไตรอย่างสวยสดงดงามครับเป็นงานประติมากรรมที่สวยงามและลงตัวกับบรรยากาศภายในวัดมากครับ รู้จักลักษณะขององค์พญานาคราชครับเลี้ยวรถรอบลายล้อมองค์หอไตรนะครับคือหอพระไตรปิฎกนะครับที่อยู่บริเวณกลางสระน้ำเป็นงานประติมากรรมที่สวยสดงดงามครับลงตัวกับแนวธรรมชาตินะครับบริเวณกลางสระน้ำใหญ่ครับ ด้วยปฏิปทาองค์หลวงพ่อนะครับท่านได้สรรสร้างงานเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับเข้าไปกราบไหว้บูชาแล้วก็ขอพรกันเยอะๆครับและตอนนี้ยายส่ายนะครับก็จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรพระประธานบริเวณ หอพระไตรปิฎกนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวครับ ขอความมั่งมีสีสุขจงมาเกิดแก่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ดูความสวยสดงดงามภายในหอพระไตรปิฎกนะครับ กลางแม่น้ำครับยายสายก็ขอพรอยู่นะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดครับ ขอความผาสุกนะครับจงบังเกิดแก่ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านตลอดช่องตาชัยยายสายนะครับขอให้มีความสุข นะครับปรารถนาสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมหวังโดยเร็ววันครับแล้วก็บันดาลเกิดโชคเกิดลาภนะครับในการได้มาเยี่ยมชมองค์ปู่นาคราชนะครับลายล้อมหอพระไตรปิฎกนะครับที่สวยสดงดงามบริเวณกลางแม่น้ำนะครับวัดบ้านหนองหลักนะครับ ดูความงามของ ลักษณะสี่มุมครับที่ตาชัยจะถ่ายทำให้ดูนะครับว่าสวยสดงดงามมากครับตั้งอยู่บริเวณกลางแม่น้ำนะครับ เป็นหอพระไตรที่สวยงามมากครับแล้วก็ที่สำคัญมีองค์พญานาคราชครับคอยปกปักรักษาลายล้อมหอพระไตรปิฎกครับยายสายก็จะเดินชมให้รอบบริเวณสระน้ำใหญ่นะครับที่สวยสดงดงามแล้วก็มีการเลี้ยวรถขององค์พญานาคราชนะครับ บริเวณรอบหอพระไตรครับ ความงามเหล่านี้ครับหาชมได้ยากนะครับเพราะว่ามีองค์พญานาคราชครับลายล้อมปกปักรักษาหอพระไตรอย่างสวยสดงดงามครับจำนวนหลายตนนะครับดูความสวยงามบริเวณรอบข้างของมุมไกลนะครับจาก การถ่ายทำของช่องตาชัยยายสายครับอยากถ่ายทำวิวสวยๆแล้วก็บรรยากาศนะครับ ที่ต้าเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรครับแล้วก็ยายสายก็เดิน รอบบริเวณสระน้ำครับแล้วก็จะมาเจอองค์พญานาคราชครับที่สูงใหญ่ครับแผ่พังพานอยู่บริเวณ ริมขอบสระน้ำครับเหมือนกับลักษณะการปกปักรักษาทนุบำรุงสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ครับภายในหอพระไตรปิฎกนะครับบริเวณกลางสระน้ำนะครับที่วัดหนองหลักนะครับหรือบ้านหนองหลักนะครับอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับได้อย่างสวยสดงดงามครับ ดูบารมีขององค์ปู่ครับที่แผ่พังพานนะครับ ดูความสวยงามอีกมุมหนึ่งครับที่ เป็นความงามของหอพระไตรนะครับอยู่บริเวณกลางน้ำแล้วก็มองเห็นองค์พญานาคราชครับลายล้อมเพื่อจะปกปักรักษานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หอพระไตรนะครับ สวยงามมากครับเป็นงานประติมากรรมและก็ลวดลายขององค์พญานาคราชที่ไม่ซ้ำกันครับสวยสดงดงามมากครับที่ วัดหนองหลักนะครับ ครับช่วงนี้มีฝนพรำลงมานิดหน่อยครับ แต่ตาชัยก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะเสร็จสิ้นนะครับในการถ่ายทำความสวยงามและก็หอพระไตรปิฎกนะครับที่สวยสดงดงามครับที่ วัดหนองหลักนะครับ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และเป็นอีกหนึ่งความสวยงามครับที่ช่องตาชัยสายครับขอแนะนำให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและรวมทั้งผู้ติดตามช่องตาชัยสายครับและก็ขอขอบคุณในการติดตามช่องตาชัยสายมาณที่นี้ครับขอให้บันดาลเกิดโชคเกิดลาภนะครับความผาสุกให้เกิดกับครอบครัวนะครับ ดูความสวยสดงดงามครับของวัดหนองหลักนะครับที่สวยสดงดงามจริงๆครับอยากให้เขามาเห็นกับตาครับแล้วก็ทึ่งในความงามขององค์พญานาคราชครับลายล้อม หอพระไตรปิฎกบริเวณกลางน้ำนะครับที่สวยสดงดงามมากครับ และก็องค์พญานาคราชอีกมุมหนึ่งครับที่หัวมุมสระน้ำนะครับเป็นองค์พญานาคใหญ่โตมากครับแผ่พังพานนะครับคล้ายๆกับลักษณะการปกป้องทนุบำรุงพุทธศาสนาเราแล้วครับดูมุมมองระยะไกลที่สวยสดงดงามจริงๆครับพี่น้อง ครับเข้ามาชมช่องตาชัยยายส่ายแล้วครับก็ขอฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับกดติดตามช่องตาชัยยายส่ายเอาไว้ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวัดสวยๆงามๆครับแล้วก็ประวัติวัดต่างๆนะครับที่ตาชัยและยายส่ายเข้าไปถ่ายทำนะครับก็จะ เล่าประวัติพอสังเขปครับจากที่ตาชัยรู้มานะครับก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับเพื่อประกอบการได้นำเข้าไปเที่ยวนะครับเที่ยวชมแล้วก็รู้ประวัติวัดต่างๆพอคร่าวๆนะครับ ดูความสวยสดงดงามขององค์พญานาคราชนะครับ ตาชัยว่ามันสวยงามมากครับอยู่บริเวณกลางแม่น้ำนะครับมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปกราบไหว้นะครับที่ วัดบ้านหนองหลักนะครับอำเภอม่วง30ครับอยู่ในเขตตำบลเหล่าบกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับดูความสวยสดงดงามอีกครั้งหนึ่งครับ จากจุดนี้ยายสายก็จะเดินไปซื้ออาหารเลี้ยงปลานะครับเพื่อเป็นบุญกุศลครับให้ปลาที่รายล้อมอยู่บริเวณหอพระไตรปิฎกกลางน้ำนะครับได้กินกันนะครับ ก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางกลับภูมิลำเนาครับ ดูความสวยสดงดงามนะครับเป็นธรรมชาติของปลาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลี้ยงไว้ครับแล้วก็เข้ามาก็จะได้กราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ครับบริเวณทางเข้าวัดบ้านหนองหลักนะครับตำบลเหล่าบกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปนี้ครับยายสายก็จะได้ลาท่านผู้ชมครับยายสายครับยายสายได้ลาท่านผู้ชมไปที่เรียบร้อยนะครับ ขอความผาสุกให้มันเกิดแก่ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องตาชัยยายสาย นะครับตลอดผู้ติดตามทุกคนครับได้รับพรดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับมีโอกาสแวะเข้ามาที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับแวะให้ได้ครับที่วัดหนองหลักนะครับตำบลเหล่าบกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอพรสิ่งดีๆให้สมประสงค์ขอบันดาลโชคลาภให้เกิดกับช่องตาชัยยายส่ายตลอดท่านผู้ชมนะครับและก็ ผู้ติดตามช่องตาชัยยายส่ายนะครับขอให้รับพรประเสริฐและก็ให้มาเกิดผลเร็ววันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับตาชัยและยายสายนะครับขอลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ